วันนี้เราจะมาปลูกบอนสีที่มีชื่อว่าลูกไม้ครับอันนี้เราเพิ่งเพาะชำไปหนึ่งเดือนแล้ว หลังจากที่เราผ่าหัว แล้วก็วางบนวัสดุชำก็จะเป็นขุยมะพร้าวสับครับ เราก็จะแกะบอนสีลูกไม้เราออกจากตัวกระมังนะฮะ แล้วเราก็เอาถุงพลาสติกมาครอบไว้ แบบนี้ อันนี้วางไว้ในร่มตลอดนะครับ อ่ะมาดูใกล้ๆ บอนสีลูกไม้ใกล้ๆกัน ลักษณะก็เป็นแบบนี้ นี่นี่นี่ซูมมาหน่อย อ่ะนี่ครับผม เราดึงแล้วก็ไปปลูกได้เลยนะครับ เพราะว่าเขาจะมีดึงแบบนี้เลยเนี่ย ดึงอึ๊บ อ่ะเห็นไหมฮะ พอดึงมาก็จะมีใบแล้วก็มีลำต้นแบบนี้ ก็พร้อมให้เราปลูก อันก็จะเกิดจากการผ่าหัวครับ หนึ่งต้นละ นี่นะฮะ จะเยอะหน่อย เป็นลูกไม้ครับ ลูกไม้ก็เป็นบอนที่ยังไม่มีชื่อ ผมว่าก็โอเคนะ คนที่ ลูกไม้บางต้นก็แพง สำหรับคนที่ไม่มายเรื่องชื่อบอนสี ลูกไม้ก็ตอบโจทย์เป็นอย่างดี มาเดี๋ยวเราเอาบอนสีลูกไม้ลงปลูกกันวันนี้ครับ เราจะใช้กระถางสี่นิ้วนะฮะ เป็นกระถางเริ่มต้นของการปลูกบอนสีก่อนที่จะขยับขยายไปเป็นห้านิ้วหกนิ้วแล้วก็แปดนิ้วตามลำดับนะครับ กระถางสี่นิ้วคือกระถางที่โอเคสุดละ เหมาะสำหรับการซื้อขายการให้การอะไรเงี้ยนะฮะ เพราะว่ามันมีขนาดเล็กแล้วก็ง่าย ส่วนดินปลูกเนี่ยใช้แค่ใบก้ามปูหมักอย่างเดียว เราก็นำใบก้ามปูหมักเราใส่ลงไปในกระถางลูกฟูกสี่นิ้วแบบนี้ครับ แล้วก็นำต้นบอนสี ลูกไม้ที่อยู่ในกล่องเราเนี่ยในถาดเราเนี่ยใส่ลงไป ทำสวนกันครับวันนี้ปลูกบอนสีลูกไม้กันชิวๆกับบีบีครับ ส่วนโซนี่เนี่ยก็ ไม่ค่อยมา มาเขาก็เดินรอบสวนครับ ไม่ค่อยมานั่งเรียบร้อย แต่บีบีเนี่ยก็จะเรียบร้อยนั่งอยู่เป็นเพื่อนตลอดเลย <laughs> ก็แปลกเป็นหมาที่เรียบร้อยมากๆครับ แล้วก็ไม่ค่อยซนบอกง่าย อ่ะแล้วก็เอาต้นต้นบอนสีเราใส่ในกระถางสี่นิ้วแบบนี้ แล้วก็วางลงไป ที่ถาด ก็ปลูกไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ ฝนตกหน้าฝนครับผม แล้วก็พอฝนตกก็จะแดดออก ฝนตกแดดออกก็จะสลับกันแบบนี้แหละ เอาบอนสีลูกไม้ ใส่เข้าไปในกระถางนะครับ ความจริงถ้ามีปุ๋ยละลายช้าก็สามารถใส่ได้ แต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยละลายช้านะฮะ ปกติจะชอบใส่ปุ๋ย เราก็ดึงชิ้นบอนสีแบบนี้ออกมาจากอันนี้เราเลยนะครับ ค่อยๆดึงนะฮะ เพราะว่าเขาจะมีรากอยู่ ดึงเป็นต้นๆเป็นชิ้นๆ อ่ะแบบนี้ ได้มาแบบนี้ครับ อันนี้คือชิ้นบอนสีแล้วมีราก ยาวเลื้อยเฟื้อยเลย แล้วก็มีลำต้นมีใบ จากนั้นเราก็ ใส่ใบก้ามปูหมักลงไปในกระถางเรา นะฮะ แล้วก็พยายามเกลี่ยหน่อย แล้วก็วาง ต้นไม้เราเนี่ยใส่กระถางนะครับ จัดให้ตรงกลางหน่อย ผมจะชอบ ไม่ค่อยตรงกลางนะ <laughs> ไม่รู้เป็นไร จะอยู่เยื้องๆหน่อยก็กะกะเอาครับ ประมาณเอาให้อยู่ตรงกลาง แล้วก็โปะด้วยใบก้ามปูหมัก แบบนี้ อ่ะแบบนี้ครับเรียบร้อย ไม่ได้ใส่ปุ๋ยครับวันนี้ เราสามารถใส่ปุ๋ยละลายช้าได้นะฮะแต่ว่าผมไม่ได้ใส่ อ่ะพอเสร็จแล้วเราก็ วางใส่ถาดครับแล้วต้นที่สอง ก็ใส่ดินไปก็ค่อยๆปลูกครับแบบนี้แหละชิวๆช้าๆไม่ต้องรีบครับผม ใช้ชีวิตแบบ slow life ช้าๆนะฮะ แล้วก็ดึงมาถึงใบเขากำลังกลางก็สามารถเอามาใช้ได้นะฮะไม่จำเป็นต้องใบต้องกลางก็ได้แบบนี้ก็เอาลงกระถางได้เลย เอาลงกระถางได้เลยครับ เอาใบก้ามปูหมักมากบไว้แบบนี้ครับ ครับตอนนี้เราก็ปลูกบอนสีลูกไม้เราเสร็จเรียบร้อยเห็นไหมฮะได้ทั้งหมดสิบกว่าต้นครับ หก สาม ห้า สิบห้า สิบ สิบเจ็ดกว่าต้นอ่ะประมาณสิบเจ็ดต้นนะครับบอนสีลูกไม้อย่าลืมปักป้ายชื่อให้เรียบร้อยแล้วเราก็นำต้นเล็กๆแบบนี้เข้าตู้อบครับแล้วก็รอให้สัก สองถึงสาม ใบก็แบ่งจำหน่ายจ่ายแจกต่อไปนะครับส่วน อ้าวบีบีหลับแล้วนะ มานั่งเฝ้าจนหลับเลยนะ ส่วนชิ้นบอนไหนที่ยังไม่มีใบแล้วก็ยังไม่มีรากเราก็จะเอาเข้าใส่กระมังแบบนี้ไว้เหมือนเดิมแล้วก็รอจนกว่าเขาจะออกมานะฮะถึงจะเอามาลงปลูกอีกครั้งหนึ่ง อ้าวหลับแล้วบีบี บีบีหลับแล้วครับผม มานั่งเฝ้าเลยไม่ยอมห่างเลย ป้าเดี๋ยวพ่อจะเอาต้นบอนสีเข้าตู้ละหนูไปนอนในบ้านปะ ไปเลยไปนอนในบ้านปะลูกปะ ไปนอนในบ้านไปเร็ว บรรยากาศในช่วงหน้าฝนต้องบอกว่าสดชื่นแล้วก็มีชีวิตชีวามากๆเลยโลกอบอวลไปด้วยสีเขียวของใบไม้ต่างๆที่พากันเติบโตแล้วก็สดชื่นมากๆครับตอนเช้าๆผมชอบไปนั่งมองที่ระเบียงแล้วก็ดูสายหมอกที่ไหลลอยละล่องบนยอดดอยนางนอนครับผมเป็นสายไหลงดงามมากๆเลยเหมือนชีวิตเราโฟลต์แล้วก็ไหลลื่นขึ้นเรื่อยๆครับที่สำคัญถ้าเรานำต้นบอนสีสวยๆที่เราปลูกนะไปถ่ายรูปไปนั่งมองแล้วก็ฉากหลังเป็นภูเขาพร้อมกับสายหมอกจะได้อรรถรสได้บรรยากาศถึงความอภิรมย์มากๆเลยรู้สึกว่าชีวิตเรามีพลังขึ้นไม่น่าเชื่อว่าบรรยากาศยามเช้าๆ เขากับสีสันของต้นบอนสีจะทำให้เรา ฟื้นฟูจิตใจแล้วก็ไม่รีบฮะเราจะเราจะใช้ชีวิตแบบช้าลงอ่ะเราจะคิดช้าลงเดินช้าลงแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองมีเวลามากขึ้นนั่นคือชีวิตที่ปรารถนาเลยแหละนะฮะคือชีวิตตอนเช้าๆที่ลื่นลมแล้วก็อภิรมย์มากๆเลยครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับอยู่บ้านปลูกต้นไม้ทำสวนไม้ใบไม้ดอก ต่างๆที่เราชอบนะครับแล้วเราก็จะมีชีวิตยืนยาวต่อไปสวัสดีครับ